กฎแห่งกรรม เรื่อง อำนาจจิตคิดพยาบาท กรรมมองไม่เห็น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับบุคคลที่ได้รับเคราะห์กรรมนั้น ส่วนมากก็มักจะโทษโชคชะตา หรือที่ไม่เชื่อโชคชะตาก็มักจะพูดว่าเหตุบังเอิญ หรือไม่ก็โทษเพราะพรหมลิขิต แต่ไม่ค่อยจะมีใครโทษตัวเองที่สร้างกรรมไว้ ส่วนมากโยนให้เป็นบาปกับเคราะห์ เพื่อให้พ้นจากตัวตนเอง แล้วเหตุการณ์เหล่านั้นผ่านไปในความรู้สึกง่ายๆ ไม่มีผู้ใดที่จะหาต้นเหตุที่จะเกิดผลเคราะห์กรรม หากมนุษย์เชื่อเรื่องของกรรมแล้ว ค้นคว้าหาสาเหตุต้นเรื่องกรรม ก็จะทำให้เห็นว่าผลนั้นย่อมเกิดมาจากต้นเหตุ จะเปรียบเทียบก็ไม่ผิดอะไรกับการปลูกข้าว ผลก็จะออกมาเป็นเมล็ดข้าว จะเป็นพืชอื่นเป็นไปไม่ได้ นอกจากอดีตจะมีกรรมที่ไม่ดีหรือที่เรียกว่ากรรมชั่วติดตามมาสนองแล้ว ข้าพเจ้าได้พยายามรวบรวมเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วจะได้เห็นว่ากฎแห่งกรรมนี้ ถ้าได้พิจารณาหาเหตุผลด้วยจิตใจเที่ยงธรรม ค้นคว้าให้ถึงแก่นธรรมแล้ว ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นกฎของสากลโดยทั่วไป ไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าเป็นชาติใดภาษาใด หรือศาสนาใดในโลกนี้ ซึ่งสัตว์โลกและมนุษย์เกิดมาก็ต้องตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม ด้วยกันทุกรูปทุกนาม บางทีเหตุการณ์ตัวอย่างที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้ว อาจจะช่วยชี้ให้เห็นว่าความกระจ่างแจ้งเกิดขึ้นบ้าง เช่น วันหนึ่งข้าพเจ้าได้ไปหาพี่ที่อยู่ฝั่งธน เมื่อได้นั่งสนทนากันพอสมควรแล้ว คุณพี่ก็ได้เล่าเรื่องหนึ่ง ซึ่งได้รับฟังมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มีนายทหารเรือไทยผู้หนึ่งได้เดินทางไปต่างประเทศ และเป็นผู้ที่ได้เห็นมาด้วยตัวของท่านเอง เล่าให้ฟังว่า ได้มีกัปตันเรือเดินทะเลคนหนึ่งเป็นชาวฝรั่ง เมื่อนำเรือเข้าจอดเทียบท่าแล้ว ได้มีแมวเจ้ากรรมตัวหนึ่งเข้าไปอยู่ในห้องของกัปตัน และบังเอิญกัปตันผู้นั้นเป็นคนที่เกลียดแมวอย่างเข้ากระดูกดำเลยก็ว่าได้ แทนที่กัปตันจะไล่แมวออกมาให้พ้นจากห้องของเขา แล้วคิดว่าเหตุการณ์อะไรก็จะไม่เกิดขึ้น แต่กัปตันผู้นี้แกมีความโกรธ ความพยาบาทแมว คล้ายก็จะเป็นศัตรูคู่จองเวรกันมาแต่ก่อน กัปตันกลับปิดประตูขังไว้ ไม่ยอมให้มันออกมาจากห้องนั้น หลังจากนั้นก็ได้ใช้ท่อนไม้ไล่ตี แมวเคราะห์ร้ายตัวนั้นก็วิ่งหนีวนเวียนอยู่ในห้องหาทางออกไม่ได้ เมื่อถูกตีอย่างเจ็บปวด ก็ยิ่งร้องวนเวียนวิ่งหนีอยู่ภายในห้องอย่างหัวซุกหัวซุนด้วยความกลัวจนสุดขีด เป็นธรรมดาของสัตว์โลกไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ตลอดทั้งมนุษย์ก็ตาม เห็นจะมีความรู้สึกตรงกันก็คือ ความกลัวในเรื่องความตาย กลัวความเจ็บปวดด้วยกันทุกรูปทุกนาม แมวตัวนั้นก็เช่นเดียวกัน หนีอย่างสุดชีวิต ทั้งร้องก้องคล้ายกับจะร้องขอชีวิต เพราะความเจ็บปวดที่ถูกตีอย่างหนัก มันเป็นเรื่องสลดใจกับผู้ที่ได้พบเห็นเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกลูกเรือและกะลาสี พวกต้นเรือ ซึ่งต่างก็รู้ดีว่าไม่มีใครสามารถจะยับยั้งห้ามปรามกัปตันผู้นั้นได้ นอกจากกัปตันจะเป็นผู้ที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดในเรือลำนั้นแล้ว ยังเป็นคนมีจิตใจที่ดุร้าย ทำให้นายทหารเรือไทยผู้นั้นต้องทำจิตใจให้เป็นอุเบกขา เพราะสิ่งใดที่ไม่สามารถจะช่วยได้ ก็ต้องทำจิตใจให้เป็นปกติไม่ยินดียินร้าย ทำให้เป็นกลางให้ได้ เพราะพวกลูกเรือกาลาสีเหล่านั้นรู้ดีว่า หากใครจะไปเคาะประตูขัดขวาง ก็เท่ากับไปยุให้กัปตันนั้นเพิ่มความบ้าโกรธมากยิ่งขึ้น นึกถึงคำโบราณของคนไทยเล่าไว้ว่า ใครฆ่าแมวก็บาปหนักเท่ากับฆ่าเณรผู้มีศีล แต่แล้วเสียงโครมคราม เสียงแมววิ่งร้องนั้น แล้ววิ่งไล่ในห้องกัปตันก็เงียบลง ต่อมาประตูห้องกัปตันก็เปิดออก กัปตันได้เดินออกมาพร้อมกับเหงื่อโทรมกาย หน้าตายังมีริ้วรอยของความดุร้าย ในมือจับหางแมวหิ้วตัวห้อยออกมา ปรากฏว่าแมวตัวนั้นเลือดไหลออกมาทางปากทางจมูก ตายอย่างสนิท ไม่ดิ้นรนได้อีกแล้ว แต่แล้วกัปตันนั้นก็หิ้วแมวเดินมาทางกราบเรือ เหวี่ยงศพแมวตัวนั้นโยนลงไปในน้ำ ท่ามกลางสายตาผู้พบเห็นอย่างติเตียนในจิตใจ ต่างก็มีความรู้สึกสะอิดสะเอียนของการกระทำกัปตันในครั้งนั้น เหตุการณ์ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น เพราะหลังจากกัปตันได้ตีแมวตัวนั้นตายไปแล้ว ในวันรุ่งขึ้นตัวกัปตันก็หายไป ไม่มีใครทราบว่าไปไหน เหตุการณ์ก็โกลาหล เพราะรองกัปตันก็ต้องทำงานแทนไปก่อน แต่แล้วต่อมามีคนพบศพของกัปตันที่ลอยขึ้นอืดอยู่ในบริเวณที่จอดเรือนั้น นี่ก็เป็นเรื่องลึกลับมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่ง ตามสันนิษฐานว่ากัปตันตกน้ำตายอย่างธรรมดา เพราะกัปตันนั้นได้ดื่มสุรามากในคืนนั้น ทางการได้สอบสวนร่างกายไม่พบร่องรอยบอบช้ำใดๆ พอจะยกขึ้นมาพิสูจน์หาสาเหตุข้อสงสัยว่าถูกฆาตกรรม นี่ ถ้าถือตามหลักธรรมะก็พอจะบอกได้ว่ากรรมที่ได้รับผลทันตาเห็น หากมีผู้ที่ไม่รู้เรื่องกรรมก็บอกว่า กัปตันกินเหล้าเมาจนตกน้ำตายโดยบังเอิญ นี่เป็นธรรมดาเรื่องหนึ่งที่นายทหารเรือผู้เห็นเหตุการณ์ ท่านได้นำมาเล่าเป็นเรื่องที่น่าคิด เมื่อได้ฟังเรื่องราวกัปตันได้ตกน้ำตาย กรรมสนองที่ได้ฆ่าแมวตัวนั้น เพราะความอาฆาตพยาบาท ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงครั้งที่ข้าพเจ้าได้ไปหาเพื่อนผู้คุ้นเคยกันมานานแล้ว ซึ่งเป็นทันตแพทย์ เนื่องจากสุขภาพของหมอไม่ค่อยจะปกตินัก ข้าพเจ้าจึงไปถามข่าวเยี่ยมเยียนในฐานะผู้ที่รักใคร่คุ้นเคยกันมานาน ก่อนที่จะเข้าบ้านของหมอนั้น ข้าพเจ้าก็เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินสวนออกมาจากบ้านหมอ พระรูปนั้นมีลูกศิษย์จูงนำเดินหน้า ทำให้นึกว่า พระภิกษุรูปนั้นคงตาพิการหรือบอด คิดสงสัยตาท่านบอดทำไมถึงบวชพระได้ เมื่อได้เข้าไปในบ้านหมอผู้คุ้นเคยแล้ว เราจึงทักทายปราศัยกันพอสมควร ข้าพเจ้าจึงเอ่ยถามคุณหมอขึ้นว่า นี่หมอ ผมเห็นพระองค์หนึ่งที่เดินออกไปจากบ้านคุณหมอเมื่อครู่นี้สวนทาง ก่อนมาบ้านหมอเนี่ยแหละ ท่านตาบอดใช่ไหม จึงมีลูกศิษย์จูงท่าน หมอได้ยิ้มเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าใช่ ท่านเป็นถึงมหาปรริญญาสามประโยค ตาท่านบอดภายหลังที่ท่านบวชหลายปีแล้ว ข้าพเจ้าสงสัยจึงถามต่อไปว่า ทำไมไม่หาหมอแผนปัจจุบันมารักษา ผมคิดว่าสามารถจะรักษาให้หายได้นะ หมอเพื่อนผมได้หัวเราะและพูดขึ้นว่ารักษาแล้วไม่หาย ท่านได้เล่าให้ผมฟังเรื่องในอดีตที่ท่านได้ทำกรรมเอาไว้ และท่านได้รู้ตัวว่ากรรมได้ตามสนองท่านแล้วในชาตินี้ท่านจึงต้องใช้กรรมที่ท่านได้ทำไว้จนกว่าจะหมดหนี้กรรมนั้น เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็เกิดความสนใจ จึงขอร้องให้คุณหมอช่วยเล่าเรื่องอดีตของท่านให้ข้าพเจ้าได้ฟัง หมอก็ได้กรุณาเล่าให้ฟังมีใจความว่า เมื่อครั้งท่านมหาสมัยเมื่อที่ท่านยังไม่บวช ท่านอยู่ในวัยรุ่นนั้นบ้านของท่านอยู่ติดกับคลองมีกระไดอยู่ท่าน้ำ เวลานั้นชาวบ้านส่วนมากไม่ชอบใส่รองเท้ากัน ถนนสมัยนั้นก็ไม่ดีหน้าฝนเละเป็นโคลนเมื่อไปไหนมาไหนกลับมาถึงบ้านก็ต้องไปที่กระไดท่าน้ำเพื่อล้างเท้าให้สะอาดก่อนจะขึ้นบ้านขึ้นเรือน วันหนึ่งท่านได้กลับมาจากการเที่ยวเตร่ ก็ไปที่ท่าน้ำลงไปล้างเท้าเป็นเวลาที่มีปลาขยงชุกชุมในช่วงนั้น เมื่อมีคนมาลงล้างเท้าพวกปลาก็พากันมาตอดที่เท้า ท่านมีความโกรธแค้นมาก ตามอารมณ์ร้อนแรงของหนุ่มในวัยนั้น ขาดสติมีความประมาทคิดแต่จะแก้เผ็ดที่เจ้าพวกปลากระแยงมาตอดเท้าท่าน นึกพยาบาทคิดจะต้องทำให้หายแค้นสักที จึงรีบขึ้นมาบนเรือนคว้าได้สวิงรีบลงมา เพราะอารมณ์ที่โกรธแค้นกับปลาขยง รีบลงไปที่ท่าน้ำทำเป็นล้างเท้ากระทุ่มน้ำพอเป็นพิธี พวกฝูงปลาขยงต่างก็ว่ายเข้ามาตอดเท้า ทันใดนั้นท่านก็เอาสวิงช้อนปลาขึ้นมาได้ถึงเจ็ดตัว คิดว่าจะทุบตีให้มันตายก็ง่ายเกินไป ยังไม่สมกับอารมณ์แค้นและความโกรธ จะต้องทรมานให้สาสมจึงจะสมแค้น จึงรีบวิ่งขึ้นเรือนหาด้ายเข็ม รีบจัดแจงลงมาที่ท่าน้ำแล้วก็เอาเข็มแทงลูกในตาทั้งสองข้าง ทุกตัวแล้วก็ปล่อยลงน้ำไป เมื่อทำแก่ปลาเหล่านั้นได้ ก็คลายความโกรธลงได้บ้าง ในใจนึกสมน้ำหน้าที่มันมากัดเท้าเรา ครั้นหลายปีต่อมาเมื่อท่านอายุครบบวชก็เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ก็ได้ศึกษาเล่าเรียนในทางธรรมะ สอบได้เป็นมหาปริญญาสามประโยค ท่านก็เริ่มเจ็บตาข้างหนึ่ง แม้จะรักษาอย่างไรก็ไม่หายทั้งเจ็บทั้งปวดแสนสาหัสแทบจะทนไม่ไหว เมื่อไปให้แพทย์แผนปัจจุบันตรวจก็บอกว่าต้องผ่าตัด มิฉะนั้นก็ไม่มีโอกาสหาย ที่สุดหมอก็ได้ผ่า แต่ก็ไม่สามารถจะรักษาได้ตาของท่านก็บอดลง ท่านก็นึกรู้ได้ทันทีว่านั่นกรรมที่ท่านได้ทำเอาไว้ที่มีจิตอาฆาตพยาบาทกับปลาขยงในสมัยวัยรุ่นนั้น บัดนี้กรรมได้ติดตามมาทันแล้ว ต่อมาไม่นานตาที่ยังใช้ได้ดีอยู่ข้างหนึ่งก็เกิดปวดขึ้นมาอีกรู้สึกว่าความเจ็บปวดมากมายแทบจะปะทุออกมา ต้องไปหาหมอ แพทย์ก็ลงความเห็นว่าไม่มีทางอื่น จะต้องผ่าอีก เมื่อไม่มีทางอื่นเลือกท่านก็ยอมเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง ที่สุดตาของท่านก็บอดสนิททั้งสองข้าง ท่านจึงนึกว่าโรคกรรมโรคเวรนี้ หมอเก่งเพียงไรก็ไม่สามารถจะรักษาให้หายได้ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่ากรรมใดที่พวกเราก่อไว้นั้น ด้วยอำนาจจิตคิดพยาบาทอาฆาต ย่อมจะก่อให้เกิดผลขึ้นมาได้ เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังหมอเล่าแล้วรู้สึกเศร้าใจที่มนุษย์ อีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เชื่อเรื่องกรรม ฉะนั้น โลกในยุคปัจจุบันนี้จึงมีการฆ่าฟันเอาชีวิตกันง่ายๆเพราะไม่เกรงกรรมไม่เกรงเวรไม่เกรงในเรื่องของบาปบุญ จิตใจจึงเหี้ยมโหดชั่วร้าย ถ้าหากมีผู้เชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องบุญเชื่อบาปแล้ว โลกที่เราอยู่นี้ก็จะเกิดความสงบร่มเย็นขึ้นอีกมากมาย เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังหมอเล่ามาแล้วก็เกิดความสนใจมากจึงบอกว่าหมอจะกรุณาช่วยติดต่อขออนุญาตท่านมหาให้หน่อยเพื่อให้ผมได้นำเรื่องของท่าน มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังที่คิดว่าเรื่องกรรมมีอยู่ไหมได้ฟังกัน หมอได้ยิ้มและบอกว่า ผมยินดีจะติดต่อขออนุญาตให้ คิดว่าท่านคงไม่ขัดข้องใดๆเพราะท่านเองก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าท่านกำลังชดใช้กรรมอยู่ และก็ไม่อยากให้ผู้อื่นได้สร้างกรรมเช่นนี้ต่อไปอีก หมอพูดแล้วก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี แม้หมอจะมีสุขภาพในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก แต่กำลังใจของหมอยังดีแล้วหมอก็พูดต่อไปว่า เมื่อก่อนนั้นผมก็ไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรม ผมเคยล่าสัตว์ทำบาปมามากมาย แต่บัดนี้ผมเชื่อแล้วไม่มีอะไรสงสัยอีกแล้ว ผมเองก็เจ็บป่วยออดๆแอดแอดไม่รู้จักหายไม่มีความสุขความสบายเอาเสียเลยนึกเบื่อในชีวิตเหมือนกัน เงินทองทรัพย์สินก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนัก เช่นท่านมหาเป็นตัวอย่างนี้แหละ เวลานี้ผมคิดได้ว่าเราเกิดมาในร่มโพของพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ประเสริฐที่สุดในโลกแล้ว แต่เราก็ยังไม่รู้จักศาสนาดีเมื่อคิดแล้ว ก็นึกละอายในใจว่าเรานี้ไม่น่าจะเสียชาติเกิดเลย ใช้ชีวิตเวลาวัยหนุ่มให้หมดไปในการล้างบาป เมื่อบั้นปลายรู้ตัวก็ควรจะทำอะไร ในทางบุญกุศลสมกับได้เกิดมาเป็นชาวพุทธศาสนาบ้าง ฉะนั้น ในบั้นปลาย ชีวิตของผม ถ้ายังสามารถทำอะไรได้ก็อยากจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์เป็นแก่นสาร เมื่อเรายังมีลมหายใจยามมีชีวิต จะได้ทันตาเห็น เพราะผมมองเห็นแล้วเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย บางครั้งก็ทำให้คิดว่าทรัพย์สินเงินทองที่เราไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ยามมีชีวิตอยู่ เมื่อเราจากไปแล้วทรัพย์สินก็ไม่สามารถจะถ่ายชีวิตเราได้ แล้วเราหาทรัพย์สินตั้งแต่หนุ่มจนแก่เพื่อประโยชน์อะไรกันล่ะ ในทางพระพุทธศาสนาก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าทุกสิ่งเป็นของไม่เที่ยง อย่ามัวทะนงหลงตัวว่ายังหนุ่มสาวอยู่เลย ยังมีร่างกายแข็งแรงไม่ตายง่ายๆ ชีวิตกับความตายไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า สิ่งที่แน่นอนก็คือทุกคนต้องผจญความทุกข์ เมื่อพิจารณาดูแล้วก็คงจะเป็นกรรมในอดีต เห็นชัดแจ้งตามหลักธรรมะ ทำให้ผมเกิดความรู้สึกคิดได้ว่า เวลานี้ผมจัดการเลี้ยงพระทำบุญทำทาน ถวายอาหารข้าวหวานให้ท่านมาฉันที่บ้านทุกวันอาทิตย์ เอาเงินทองทรัพย์สินมาแลกเป็นบุญกุศลเพื่อจะได้บารมี มีทานติดตามวิญญาณ เมื่อสังขารดับสูญไปแล้ว แต่วิญญาณเป็นอมตะไม่สูญสิ้น และผมเองก็มีโอกาสได้สนทนากับพระท่าน ทำให้จิตใจตอนนั้นสบายขึ้น และคิดจะทำประโยชน์อะไรให้แก่ส่วนรวมต่อไป เมื่อได้ทราบว่าเวลานี้หมอได้เริ่มก่อสร้าง เรื่องของบุญกุศลทำให้ข้าพเจ้าพลอยปลื้มปิติ เพราะหมอเป็นผู้ที่มั่งคั่งผู้หนึ่ง สามารถจะทำประโยชน์สร้างกุศลในทางศาสนาได้มาก จึงบอกว่า ผมขอแสดงความยินดีด้วยที่หมอได้เกิดความรู้สึกในทางดีในบั้นปลายของชีวิต ขออนุโมทนาด้วยความจริงใจ ขอให้ช่วยกันสร้างประโยชน์ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ และได้เห็นผลงานของเรา เพื่อจะได้เป็นกรรมดี เกิดกุศลบารมีติดตามไปสู่ที่สุคติในชาติต่อไป เพราะเรายังไม่มีโอกาสบรรลุนิพพาน ยังต้องวนเวียนว่ายตายเกิด ยังไม่รู้สิ้นสุด ผู้ไม่ประมาทย่อมคิดได้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ